แกะออกง่ายนะคุณเพื่อนเห็นปะนี่มันจะแกะออกง่ายมากเลยจ้ะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าแอลจ้าสาวเมืองเกินร้อยเลิกงานแล้วจ้ามื้อนี้แอลเลิกงานเร็วจักหน่อยเพราะว่าฝนตกพอฝนตกปุ๊บ อากาศมันจะชื้นแล้วก็หนาวเนาะแอลก็เลยแวะไปซื้อกับข้าว มาจักหน่อยมื้อนี้แอลไปได้อีหยังมาแน่วะติ แม่ ซื้อของนำแอลไปได้บักเผาทึกๆมาน้ำจังเพื่อนบักเผาทึกๆ ทึกๆนะคะซื้อมาเฮ็ดขนมเนาะซื้อมาไว้หน่วยหนึ่งอ่าหน่วยละเก้าสิบเก้าเซนตีเป็นหนึ่งยูโรหรอจ้ะนะคะยูโรหนึ่งก็คิดไปแล้วเล่าสามสิบเจ็ดบาทเนาะหน่วยหนึ่งก็แล้วเล่าสามสิบเจ็ดบาทจ้ะเพื่อนนะคะมะพร้าวทึกๆเนาะแล้วก็อ่าไปได้เนื้อหมูสับมาเนื้อหมูบดไม่ใช่เนื้อหมูสับเนื้อหมูบดมาเนาะจ้ะเนาะอยู่นี่ก็เจ้าเอิ้นว่า Schweinehack นะคะหนึ่งกิโลก็เจ้าขายเอ่อช่วงโปรโมชั่นสามยูโรกับอีกเก้าสิบเก้าเซนตีเป็นสี่ยูโรเนาะจ้ะเนาะคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆสามร้อย สามร้อยหกสิบสามบาทกับอีกเอ่อสามสิบหกสตางค์นะคะเนื้อหมูบดโลหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนะคะแอลไปได้มาสองกิโลบ่รู้จิบ่รู้คือกันว่าแอลจะเอามาเฮ็ดอิหยังแต่ว่าแอลซื้อไว้ก่อนล่ะบ่ว่าจะ เฮ็ดไส้กรอกก็ได้ <laughs> หรือว่าจะเฮ็ดเนื้ออ่าเนื้อทรงเครื่องเป็นอาหารเยอรมันก็ได้เนาะจ้ะเนาะนะคะ นี่ แอลไปได้เนยมานำแอลซื้อเนยมาสามก้อนเพราะว่าแอลอยากจะเอามาเฮ็ดขนมน้ำเนาะเพราะว่าแอลมีลูกควิดควิดแอลไปเก็บมาจากสวนของแอลนะคะเพื่อนๆนี่ กลิ่นหอมนะอันนี้ก็คือควิดนะคะคนไทยนิยมเอาไปกินกับพริกน้ำปลาแล้วก็เอาไปกินกับพริกเกลือนะคะบางคนก็จะเอาไปต้ม ยำก็แซ่บนะคะหรือว่าบางคนจะเอาไปตำก็แซ่บจ้าเพื่อนๆนะคะแต่ว่าตำนี่เอาว่าท่านในร่องเบิ่งเนี่ยอาจจะต้องลองเบิ่งจากมือหนึ่งนะคะแต่ว่ากินกับพริกน้ำพริกกินกับพริกน้ำปลาแล้วกินกับ พริกเกลือนี่ก็แซ่บนะคะเพื่อนๆรสชาติจะออกเปรี้ยวฝาดจักหน่อยนี่ได้อาจจะเอามาเฮ็ดขนมนะคะแล้วก็เอามาเฮ็ดแยมแล้วก็จะเอามาเฮ็ดเป็นน้ำดื่มน้ำเนาะนะคะ แอลไปได้ปีกไก่มาสองกล่องเพราะว่าขุนมากินทอดปีกไก่กับข้าวเหนียว <laughs> แอลไปได้มาสองกล่องกักตุนไว้เนาะจ๊ะเนาะนะคะ หลังเลิกงานเนาะ โอเค อุตส่า นะ เปิดตู้เย็นมาพอดีแอลไปเห็นหัว Rote Beete นะคะหรือว่าหัวบีทรูทนะคะแอลก็จะเอามาดองจ้ะเพื่อนเดี๋ยวมื้อนี้แอลจะมาดองหัวบีทรูทไว้ถ้ากินกับอาหารเมนูเยอรมันหรือว่าถ้ากินแกล้มนะคะหรือว่าจิ้มกับพริกน้ำปลาก็ได้หรือว่าพริกเกลือก็ได้จ้าเพื่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันนะคะแอลก็จะเฮ็ดตามแบบของแอลสไตล์ของสาวเมืองเกินร้อยเนาะนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวแอลจะต้มน้ำส้มใส่กับน้ำตาลก่อนแอลจะดองเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะ แอลจะต้มน้ำส้มหรือว่าน้ำดองก่อนเนาะจ้าเนาะแอลจะดองเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อนๆ ปริมาณของน้ำก็แล้วแต่นะคะว่า หัวหรือว่าผลไม้ของเฮาหรือว่าผักของเฮามีหลายปานใดเนาะนะคะ ความเปรี้ยวกะ กะพอประมาณเอาจ้าเพื่อนๆกะสูตรไผสูตรมันเนาะอันนี้อ่าน้ำส้มอยู่ประเทศเยอรมนีก็เจ้าเอิ้นว่า Essig Essence เนาะจ้าเนาะแอลว่าจะเอาต้มใส่ลงไปในน้ำในจ้าเพื่อนนะคะมักส้มก็ใส่หลายนะคะผู้ใดบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่หลายก็ได้นะคะแอลจะดองส้ม ออกหวานนะคะเปรี้ยวหวานเนาะแอลก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้าเพื่อนจ้า นะคะแล้วแต่ความมักของคนเฮาเนาะ นะคะไปน้ำเนาะจ้าเนาะเกลือลงไปโอเค เปิดไฟ แล้วก็ต้มให้มันเดือดนะคะหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้มันเย็นพอมันเย็นแล้วก็จังเอาไป ดองเนาะจ้าเนาะ จ้าทั้งนี้แอลก็จะต้มน้ำดองเนาะจ้าเนาะโดยที่แอลใส่หัวน้ำส้มลงไปน้ำตาลเกลือเนาะจ้าเนาะปริมาณแล้วแต่ว่าความต้องการของเฮาเนาะจ้าเนาะกะเอานะคะส่วนทั้งนี้แอลได้ล้างหัว Rote Beete แล้วนะคะแอลจะเอาลงไปต้มก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะจะได้แกะเปลือกของมันง่ายๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ราวๆยี่สิบนาทีแอลจะต้มก่อนนะคะโอเค ตรงข้ามกับหน้าบ้านแอลก็เจ้ากำลังสร้างบ้านจ้าเพื่อนนะคะก็เจ้ากำลังสร้างบ้านบ้านก็เจ้าเป็นบ้านสำเร็จรูปเนาะ นะคะวัสดุต่างๆในการสร้างบ้านก็เจ้าก็จะขนมาประกอบกันให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะบ่ต้องก่ออิฐบ่ต้องก่อปูนอิหยังมากมายนะคะ ทันสมัยมาก มื้อนี้แอลมีโครงการว่าจะเฮ็ดหลายอย่างเลยจ้าเพื่อนๆจ้าอ่าแอลได้ต้มหัวบีทรูทของแอลแล้วเนาะหรือว่า Rote Beete ไว้ทาดองแล้วเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมื้อนี้แอลคิดว่าแอลจะมาเฮ็ดขนมอ่าควิดให้คุณนำนี่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาเฮ็ดขนมนำกันเนาะจ้าเนาะนี่แหละจ้าอ่ากิจวัตรประจำวันนะคะหลังเลิกงานของแอลถ้าอากาศดีแอลก็จะไปเฮ็ดสวนข้างนอกถ้าอากาศบ่ดีแอลก็จะมาเฮ็ดงานในบ้านเดี๋ยวมื้อนี้แอลจะต้องก่อไฟจ้าเพราะว่าอากาศมันชื้นมากเลยล่ะกะบ้าน ห้องห้องข้างล่างแอลมันห้องใหญ่แล้วมันมันเย็นเนาะเดี๋ยวเราไปก่อไฟนำกันแล้วก็มาเบิ่งว่าต้นไม้ชนิดใดแล้วที่แอลย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านเนาะนะคะ จ้าเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็คือหัวบีทรูทที่เอาต้มแล้วนะคะเดี๋ยวเอาจะเอามาช็อกใส่กับน้ำเย็น นะคะ แกะออกง่ายนะเพื่อนๆเห็นปะนี่มันจะแกะออกง่ายมากเลยจ้ะ เห็นปะคะ ปาดหัวออก เห็นปะคะ เปลือกหมดเลย จ้ะ เดี๋ยวเอาก็เอาไป หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเห็นไหมคะเห็นไหมคะ นี่ไหมลอกออกเลย ง่ายๆเนาะ เห็นปะจ้าเพื่อนจ้า เปลือกของบิเอ่อบีทรูทเนาะจ้าเนาะหรือว่า rode biet ของแอลนะคะ เปลือกออกมาแล้วเนาะแอลจะเอามาหั่น เป็นชิ้นบางๆจังซี่ก็ได้จ้าเพื่อนหรือว่าผู้ใดจะเฮ็ดแบบ ชิ้นจังซี่ไปเลยก็ได้จ้าเห็นบ่คะก็แล้วแต่ความต้องการเนาะแอลบางที่แอลก็จะเห็นหั่นเป็นชิ้นบางๆบางที่แอลก็จะหั่นแบบสี่ส่วนเลยจ้ะนะคะ หั่นไปเลยตามความต้องการของเฮาแหละ มักแบบใดสะดวก นี่เห็นบ่คะ สะดวกแบบใดก็หั่นแบบนั้นจ้ะ ของแอลก็จะ บางอันแอลก็จะแบ่งเป็นสี่ส่วนบางอันแอลก็จะเอาเป็น นี่ไปเลย เห็นไหมคะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเอาไปดองบัดนี้ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นจังซี่ละเครื่องเทศที่แอลใส่ดองกับหัว บีทรูทของแอลนะคะหรือว่า rode biet ของแอลจะใส่เนกลงไปจ้ะหรือว่า เมล็ดก้านพลูนะจ๊ะเนาะแอลจะใส่ลงไปดองเหมือนกันเลยนะคะ ใส่นี้ลงไปค่ะ ขวดที่แอลใส่ดองนะคะเพื่อนๆแอลจะเอาไปต้มน้ำร้อนก่อนเนาะค่ะฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อนจ้ะแบคทีเรีย นะคะ รู้ไหม ค่ะเพื่อน ทำความสะอาด ฝากันหน่อย นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะ ปิด ฝาขวดดีๆแล้วก็ขวางไว้อย่างนี้แหละ จังน้อยจังกลับ ทางมัน <laughs> โอเค นี่ยังไปอย่างนี้จ้ะ วนๆเวียนๆไปยังสิล่ะเจ้าเพื่อนๆจ้าขันแอลบ่ยวงเทิงบ้านกันของล่าง เนาะถ้าแอลอ่ะ อุ้ยลูกแม่เฮ็ดขนมจังซี่แอลก็บ่ลงมาอยู่ล่าง เดี๋ยวมาเฮ็ดขนมกันเนาะ แอลล้างทำความสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนแล้วแอลก็จะจ้างจะเริ่มเฮ็ดขนม ลูกแม่ เดี๋ยวเขามาให้ขนมกันบัดนี้ เราต้องการแป้งเมียเมียเมีย โอเค เดี๋ยวอาจจะมาให้ขนมควิดจ้ะเพื่อนๆก็เฮ็ดแบบง่ายๆคือจังขนมแอปเปิลเลยนะคะฝานก่อนแล้วก็เอามาฝานเปลือกแล้วก็จะเอาหั่นเป็นชิ้นเอาไปอ่าผัดเอาไปร่วนให้มันเนื้ออ่อนๆจักหน่อยเนาะจ้าเนาะก่อนที่จะเอามาเฮ็ดขนม เนาะ เว้าไปเว้ามาเสียงแอลก็จะบ่มีแล้วเด้ถ้าอากาศมันเปลี่ยนแปลงดูๆจังซี่ เสียงแอลก็จะเบาลงเบาลง พอล้างออกก็เกลี้ยงก็ล่อนเลยจ้ะเห็นบ่คะ สีเหลืองสดใสคือจังบักนาวเนาะเพื่อนๆเห็นบ่ สีคือจังบักนาวเลยเนาะจ้ะเนาะ ปอกเปลือก หลังจากนั้นไอ้ก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นนะคะเพื่อน อู้ลูกแม่ นี่เนื้อมันจะแข็งมากเลย ลูกควิดนี่มันจะมีเมล็ดเล็กๆน้อยๆในน้อยๆเนาะจ้ะเนาะต้องระมัดระวังนะคะถ้าผู้ใดบ่เคยกินจังซี่เดี๋ยวแขวแตกเด้อแขวแตกว่า อาจจะปาดเอาออกไปหลายๆจังซี่เลย เม็ดมันก็มีที่นี่ หลังจากนั้นแอลก็จะ หั่นเป็นชิ้นๆจังซี่จ้ะ เพื่อที่จะเอาไปผัดหรือว่าเอาไปลวก <laughs> หรือว่าเอาไปต้มจักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อมัน อ่อนจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ถ้าแอลใส่เขียงมันช้าถ้าแอลปาดจังซี่มันเร็วนะสำหรับแอลนี่ บ่ต้องอิหยังมากมาย โอเค จากนั้นแอลจะใส่ อ่าน้ำบักนาวจักหน่อยบีบบักนาวลงไปเพื่อที่จะบ่ให้เนื้ออ่าควิดของแอลมันมันแหล่นะคะ โอเค <laughs> ก่อนที่แอลจะเอาลงไปต้มแอลจะใส่น้ำตาลอ่า Zuckerrohr นะคะน้ำตาลอ้อย ลงไปค่ะ นิดนึง โอเค หลังจากนั้นแอลก็จะเอาไป จ้ะ อบเชยลงไปนิดนึงเพิ่มอารมณ์เนี่ย นี่ค่ะ ปล่อยไว้จัก อืม สิบนาทีจ้ะเพื่อนนะคะ เห็นปะคะหลังจากนั้นเราก็จะปิด ไฟเลย ให้มันอ่อนๆจักหน่อยมันจึงแสบเขาน้ำเขาเนื้อกันนะคะ โอเค ขนมของแอลนะคะก็ง่ายๆตามสไตล์ของสาวแอลคือเก่าเลยจ้าแอลจะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ Weißmehl เนาะจ้าเนาะใส่แป้งสองร้อยห้าสิบกรัมลงไปค่ะเพื่อนๆ โอเคสองร้อยห้าสิบกรัม นะคะน้ำตาลอาจจะใส่อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ So ungefähr แล้วก็ หัวน้ำตาลวานิเลียนนะคะ Vanillezucker อ่าซองหนึ่งมันจะมีแปดกรัมนะจ๊ะเพื่อน ซองหนึ่งนี่มันจะมีแปดกรัมนะคะใส่ลงไป ตามด้วย Backpulver ผงฟูสิบห้ากรัม แอลจะใส่ครึ่งหนึ่งของสิบห้ากรัมก็คือเจ็ดกรัมเนาะ ครึ่งหนึ่งกับครึ่งซอง ลงไปเลยค่ะหรือว่าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆลงไปเลยค่ะโอเค ใส่เกลือนิดนึง Salz นะคะ โอเค จากนั้นเราก็จะเอาส่วนผสมมาคนเข้ากันก่อน โอเค ตามด้วยพุทราเนยแข็งสองร้อยกรัมค่ะเพื่อน ใส่ หาฟองตีลงไปเลยค่ะ ไข่เหลืองแม่งามบ่ ไข่ไก่นี่ไข่ไก่อยู่ใน อ่า คอกแอลเองนะคะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะเอามาตีใส่กันจ้ะเพื่อน เดี๋ยวเราจะใส่นมลงไปนิดหนึ่งจ้ะ ขนมของแอลนะคะแอลจะบอท่าเนยหรือว่าท่าน้ำมันนะคะเพื่อนๆแอลจะใส่กระดาษอบขนมเนาะจ้ะเนาะมันจังบออ่ามันหลายนะคะ ใส่แบบนี้เลยสะดวกสบาย เห็นไหมคะ เฮ้ย บ่แม่น นี่ โอเค จากนั้นเราก็จะเอามาควิดนะคะเนื้อควิดที่แอลไปล้วนไว้เนาะจ้ะไปล้วนไปผัดไว้เนาะ แล้วก็เอามาใส่เนื้อขนมของแอลเลยจ้ะ เรียงเลยนะคะ ถ้าผู้ใดมีลูกเกดก็ใส่ลูกเกดได้จ้ะเพื่อน แต่ว่าแอลบ่ใส่ดอก แต่มันหวานโพด นะคะแล้วก็จะเรียงลงไปอย่างสีเลย บ่ต้องดราม่าการใส่มือเด้อแอลทำความสะอาดเสร็จแล้ว <laughs> ผู้ใดเฮ็ดกินจังใดก็แบบนั้นละจ้าเพื่อนจ้า เห็นบ่คะ นี่เลย คุณมากินแด้ขนมแนวนี้ โอเคค่ะ นี่เสร็จแล้ว ขนมของแม่ เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้อบจ้ะ ยี่สิบนาทีโอเค ขนมของแอลกะกำลังอบเนาะจ้าเนาะแล้วก็ หัวบิทูของแอลกะดองแล้วเดี๋ยวเฮาไปก่อไฟผิงกันจ้าเพื่อนนะคะไปเฮ็ดให้บ้านอบอุ่นกันเนาะไปไปน้ำกันนี่ ฟืนก่อไฟ นี่ก็คือเตาที่แอล ต้นไม้บางส่วนเนาะจ้าเพื่อนๆแอลก็ย้ายเข้ามาไว้ในบ้านแล้วเนาะจ้าเนาะบ่ว่าจะเป็นต้นบักฮุ่งหรือว่าต้นมะละกอพาพายาฟลันส์นะคะที่เอาไปซื้อมาโอ้หลายเดือนแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ทันได้ มีวี่แววว่าแอลจะได้กินมาเลยปีนี้แต่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้าปลูกเลี้ยงไปเบิ่งเนาะ ว่ามันจะเป็นจั่งใดให้แอลเนี่ย ดอกพะนะเอิ้นดอกบักฮุ่งบ่เนาะนั่นน่ะนะคะ สนจีดสมจีดแอลก็เอามาไว้ในบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆนะคะ สมจีดดอกมันก็เริ่มออกอีกแล้วสมจีดเห็นปะคะพอท่านในสุกให้แอลเลย นี่ อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ข้างนอกอยู่เลยจ้านะคะ นี่เลย อืมทั้งแดดทั้งลมทั้งฝนนะคะ แถวบ้านแอลวันนี้ ลมมากเลย เดี๋ยวแอลจะต้องไปเบิ้งเอ่อต้นวอลนัทของแอลเลย เห็นไหมคะตรงตรงเปตรงผูกเปแอลอ่ะ ตรงนั้นละขังต้นใหญ่ๆนะจ๊ะต้นใหญ่ๆก็คือต้นวอลนัทนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องไปเบิ้งเนาะ ว่ามันมีวอลนัทให้แอลเก็บบ่ปีนี้แอลบ่ได้สังเกตมันเลย นะคะ เบิ้งต้นฟืนแอลนะ ต้นฟืนแอลเห็นปะคะต้นพริกแอลกับบ่ทันแอลเข้าบ้าน ต้นสมจิตนะคะอีกส่วนหนึ่งแอลกับบ่ทันแอลเข้าบ้านเลยจ้ะ ขนมของแอลเสร็จแล้วจ้า อ่ะกด ทาด้าโอ้ my god อืมสีสันหน้าตาสวยงามมากกินก็หอมหอมถึงใจคุณก็หักจ้าเพื่อนๆนะคะ เห็นบ่คะเห็นบ่คะแซ่บๆเนาะ อืม พอติดใหม่ขึ้นมาเนื้อขนมของแอลใส่ได้จ้าขนมของแอลสุกแล้ว แอลจะปล่อยให้ขนมของแอลเย็นก่อนจ้าเพื่อนๆนะคะหลังจากนั้นก็ตั้งกินได้เนาะมันจังแซ่บจ้า เนื้อนุ่มมากเลย โอ้เลกาเลกา ง่ายๆตามสไตล์ของสาวแอลจ้า หลังจากนั้นแอลก็จะตั้งกลับขึ้นมาจ้าเพื่อนโอเค แดดช่วงบ่ายๆฝนเศร้าตกแหละแดดออกจะอากาศดี เดี๋ยวมื้ออื่นแอลพาเข้าป่าเนาะ มื้อนี้แอลบ่ทันเข้าป่าเลยแอลเมื่อยแอลมากลับมาฮอดบ้านแอลก็เฮ็ดงานบ้านต่อเลย แดด ใบไม้ทางบ้านแอลก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะเพื่อนๆ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ Herbstzeit แล้วนะจ๊ะเนาะ Herbstzeit นะคะ ใบข้องของแอลระเบียงบ้านของแอล ก็เริ่มจะเช้าแล้วเนาะนะคะ โอเค ต้นกล้วยของแอลแอลก็ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วต้นนึงแล้วก็ต้นผักเกษตรแอลก็ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเหลืออีก <laughs> หลายต้นอยู่นะที่แอลว่าท่านเอาเข้ามาบ้านต้นคาเมล่านะคะแอลก็เอาเข้ามาในบ้านแล้วหนวดปลาหมึกก็อยู่หน้าบ้านตั้งแต่เดินนู้นแล้วเนาะจ้าเนาะนะคะ โอ้ย จ้าเพื่อนจ้าอันนี้ก็คือกิจวัตรประจำวันของแอลแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะจ้าเนาะหลังเลิกงานเข้ามาบ้านอากาศบ่ดีแอลก็เฮ็ดงานอยู่ในบ้านเจ้าของบ่ได้ไปไสมาไสจ้าบ่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด ปัญหานอกบ้านแอลจะบ่เอาเข้ามาในบ้านจ้ะเพื่อนๆแอลจะเฮ็ดชีวิตของแอลมีความสุข ถึงว่าแอลจะเหนื่อยจากงานมาแล้วนะคะเมื่อเหนื่อยในบ้านต่อแอลก็มีความสุขจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นงานที่แอลเฮ็ดและมีความสุขเฮ็ดขึ้นมาแล้วนะคะเฮาก็พักผ่อนได้เฮาก็ผ่อนคลายไปในตัวได้จ้ะเพื่อนๆนะคะบ่ว่าจะเฮ็ดอีหยังจ้ะเพื่อนๆนะคะ รักในสิ่งที่เราทำ ทำในสิ่งที่เราชอบ แล้วสิ่งนั้นจะดีต่อใจเราแหละก็คนรอบข้างจ้ะเพื่อนๆปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมีทางแก้จ้ะเพื่อนๆนะคะอย่าไปท้อยิ้มสู้กับปัญหาจ้ะเพื่อนๆอุปสรรคมีไว้ให้เราต่อสู้จ้ะนะคะแอลขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆของแอลทุกคนนะคะ พาฟันอุปสรรคแล้วก็ปลอดภัยห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บทุกคนจ้ะเพื่อนๆนะคะรักกันชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เปิดเพลงฟังตัวบัดนี่
Oh, sieht gut aus.
Ich habe nur so mit vielen noch.
Ist ja in Ordnung.